การไปถึงจุดหมายปลายทางสำหรับใบตอง มันแทบไม่มีความหมาย หากระหว่างทางไม่ได้เรียนรู้ ไม่ได้เข้าใจ และหากชีวิตคือการเดินทาง ระหว่างทางสำคัญพอๆกับจุดหมาย พร้อมหรือยังที่จะก้าวออกไป Go! อรุณสวัสดิ์ค่ะ โอ้โห อากาศเช้าๆแบบนี้นะคะ ใบตองอยู่ที่จังหวัดลำพูนค่ะ ตอนนี้นะคะ พักที่อุทยานแห่งชาติแม่ปิงค่ะ แล้วตอนนี้เป็นเวลา ตี 3แล้ว วันนี้ใบตองจะไปไหนค่ะ แน่นอนว่าจะไปสัมผัสกับธรรมชาติแบบใกล้ชิดที่อุทยานแห่งชาติแม่ปิงกับนี่เลยค่ะ พี่เจ้าหน้าที่รออยู่แล้ว ไปกันเลย
Corolla Altis ใหม่ So excited.
ตอนนี้นะคะใบตองก็อยู่บนรถของพี่เจ้าหน้าที่อุทยานนะคะ ก็คือพี่เจค่ะ สวัสดีพี่เจค่ะ
สวัสดีครับ
ตามข้อมูลที่ใบตองหามาเนี่ยอุทยานแห่งชาติแม่ปิงเนี่ยกว้างขวางมาก ครอบคลุมพื้นที่ถึง 3 จังหวัดด้วยกันใช่ไหมคะ ตั้งแต่เชียงใหม่ลำพูนแล้วก็ตาก ส่วนที่เราอยู่เนี่ยก็คือจังหวัดลำพูน ถ้าเวลาไปเที่ยวสถานที่ไหนๆหรือว่าอย่างอุทยานแห่งชาติแม่ปิงเนี่ยนะคะ ก็สอบถามเจ้าหน้าที่อย่างพี่เจได้ค่ะ พี่เขาเนี่ยพร้อมให้ข้อมูลอยู่เสมอค่ะ อดใจรอสักครู่ค่ะ แล้วเดี๋ยวใบตองพาไปว่าจุดแรกของใบตองวันนี้เนี่ยคือที่ไหนที่มาเช้าขนาดนี้ค่ะ หลังจากที่เรานั่งรถมาราวๆชั่วโมงหนึ่งอะนะคะ เราก็มาถึงจุดจอดรถค่ะ เดี๋ยวเราเดินเข้าไปผาแดงหลวงนี่ประมาณกี่กิโลคะพี่เจ
ประมาณกิโลกว่าๆ
ประมาณกิโลกว่าๆถ้าเราเดินไปเรื่อยๆนี่ใช้เวลาประมาณ
ครับผม ประมาณ30นาทีครับผม
ครึ่งชั่วโมงก็ถึงแล้วนะคะ
ครับผม ครับผม
โอเค ทุกอย่างตอนนี้เราก็พร้อมแล้วนะคะ ไปกันเลย เป็นแถวเลยเป็นแถว จากจุดเริ่มต้นที่เราเดินมานะคะ ถึงตรงนี้เนี่ยประมาณ 300 เมตรเนาะพี่เจก็เข้าสู่อำเภอสามเงาจังหวัดตากเรียบร้อยแล้วค่ะ
ครับผม
โอ้ยเหนื่อย <laughs> เอาล่ะ ไปกันต่อค่ะยังอีกไกล พี่เจบอกว่า วันนี้เนี่ยเรามาเร็วค่ะ ซึ่งถือเป็นเรื่องที่ดีค่ะ เพราะว่าเวลาเดินเนี่ยเราจะได้ไม่ต้องรีบเดินมาก เมื่อไปถึงข้างบนแล้วเนี่ยเราจะได้นั่งเล่นกับธรรมชาติไปก่อนด้วย ถึงแล้วค่ะ จุดแรกของเราในวันนี้นะคะ จุดชมวิวผาแดงหลวงนะคะ ภายในอุทยานแห่งชาติแม่ปิงค่ะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยด้านหลังของใบตองเนี่ยมืดสนิทค่ะ แต่อดใจรอสักครู่เดี๋ยวจะมีของดีมาฝาก รู้ไหมคะว่าจริงๆแล้วชีวิตคนเราเนี่ยกำไรชีวิตมันก็คือการที่ได้ตื่นเช้าพระอาทิตย์เนี่ยเวลาที่เขาขึ้นมาในทุกวันนะคะมันจะไม่เหมือนกันค่ะแค่สังเกตนิดเดียวนะคะชีวิตของคุณเนี่ยก็จะมีความสุขขึ้นมากเลยล่ะค่ะตอนนี้นะคะใบตองก็ได้ผลตอบแทนจากธรรมชาติจากการตื่นเช้าในวันนี้เรียบร้อยนะคะภาพตรงหน้านี้ก็บรรยายทุกคนแล้วค่ะเอาเป็นว่ามาดูไปพร้อมกันเลยแล้วกัน อยู่กับความงามก็ต้องพูดถึงความงามกันสักหน่อยนะคะใบตองเนี่ยไปอ่านมาค่ะเกี่ยวกับเรื่องของความงามคุณแบรดชูมันเนี่ยเขาได้เขียนเอาไว้เขาเป็นนักคีตกวีค่ะนักประพันธ์ดนตรีถ้าเปรียบเทียบกับสมัยนี้นะคะในประเทศเยอรมันยุคโรแมนติกค่ะคุณแบรดนะคะเขาก็ได้พูดเอาไว้ว่าความงามนะคะถูกแบ่งออกเป็น2ประเภทค่ะนั่นก็คือความงามตามธรรมชาติแล้วก็ความงามที่มนุษย์สร้างขึ้นแต่ถ้าหากว่าเราได้มาสัมผัสกับธรรมชาติได้มองมันอย่างนี้แล้วเนี่ยคงตัดสินได้เลยนะคะว่ามันก็คือความงามในรูปแบบที่มนุษย์เนี่ยไม่สามารถเลียนแบบได้จริงๆค่ะไม่ว่าจะเป็นที่ไหนแต่ก็มีบางที่นะคะที่ธรรมชาติแล้วก็สิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นเนี่ยสามารถอยู่ด้วยกันได้อย่างลงตัวเหตุผลที่ที่นี่นะคะชื่อว่าผาแดงหลวงเนี่ยเพราะว่าจุดที่เรายืนอยู่นะคะเป็นหน้าผาค่ะซึ่งมีลักษณะเป็นสีแดงนะคะและถ้าหากว่ามองย้อนขึ้นมาจากข้างล่างเนี่ยที่นี่เนี่ยจะมีความยิ่งใหญ่อลังการมากโดยเฉพาะเมื่อเวลาหน้าผาเนี่ยกระทบกับแสงแดดค่ะก็จะเห็นเป็นสีน้ำตาลแดงที่สวยงามมากและคำว่าหลวงในภาษาเหนือนะคะก็แปลว่าใหญ่ยิ่งใหญ่นั่นเองค่ะแล้วนี่แหละค่ะยามเช้าที่อุทยานแห่งชาติแม่ปิงแต่ยังไม่หมดเท่านี้นะคะเพราะว่ายังมีอีกที่หนึ่งค่ะที่ใบตองเนี่ยดูในอินเทอร์เน็ตมาแล้วอยากเห็นกับตามากๆเลยค่ะนั่นก็คือน้ำตกก้อหลวงค่ะ เดี๋ยวไปกัน มาถึงน้ำตกก้อหลวงเรียบร้อยค่ะ ก็ขับรถมาค่ะจากห่างจากอุทยานแห่งชาติแม่ปิงที่เป็นที่ทำการนะคะราวๆ 22 กิโลเมตรค่ะ และเดี๋ยวเราเดินกันต่อค่ะ อีกแค่ 500 เมตรค่ะ แล้วเดี๋ยวจะไปพิสูจน์ความสวยงามค่ะ ว่าจะสวยเหมือนในเว็บไซต์หรือเปล่า มาถึงแล้วค่ะ น้ำตกก้อหลวง น้ำตกก้อหลวงเนี่ยไหลมาจากห้วยแม่ก้อค่ะ ซึ่งอยู่ภายในอุทยานแห่งชาติแม่ปิงค่ะ ก็เป็นป่าที่อุดมสมบูรณ์นะคะทำให้เกิดน้ำเกิดแม่น้ำสายนี้ไหลลงมาเรื่อยๆนะคะ จนมาถึงที่นี่ค่ะ เกิดเป็นน้ำตกก้อหลวงขึ้นมาค่ะ อย่างที่เห็นนะคะ สภาพด้านข้างเนี่ยก็จะถูกโอบล้อมด้วยผาหินค่ะ ซึ่งมีลักษณะที่แปลกตามากค่ะ เพราะว่ามีลักษณะหินงอกหินย้อย ตัวน้ำตกนี้นะคะ มีความสูงถึง 20 เมตร คือสูงมากแบบตึก 10 ชั้นได้อะค่ะ แล้วก็มีความลึกลงไปนะคะ 8 เมตรด้วยกันค่ะ ความสวยงามที่เป็นเอกลักษณ์ของที่นี่นะคะนั่นก็คือสีของน้ำตกค่ะ ที่มีความเป็นสีเขียวมรกตแล้วก็เป็นสีฟ้า ยิ่งเฉพาะในช่วงฤดูหนาวนะคะ อย่างช่วงกุมภาพันธ์เนี่ยก็จะเป็นช่วงที่น้ำตกเนี่ยสวยที่สุดค่ะ เพราะฉะนั้นพี่เจ้าหน้าที่แนะนำมาค่ะ ถ้าหากอยากจะมาเที่ยวนะคะ ก็มาเที่ยวช่วงเดือนกุมภาพันธ์ค่ะ แต่ว่าระวังนิดนึงนะคะ ด้วยความที่น้ำตกที่นี่เนี่ยค่อนข้างที่จะลึกมากค่ะ ก็ต้องใส่ชูชีพนะคะ เวลาลงไปเล่นน้ำแล้วก็มีเจ้าหน้าที่เนี่ยคอยดูแลอย่างใกล้ชิดด้วยนะคะ เพราะว่านอกจากที่จะมีน้ำตกก้อหลวงตรงนี้แล้วนะคะ ด้านล่างลงไปเนี่ยก็จะมีน้ำตกอีก2แห่งนะคะ ที่เป็นแอ่งสามารถลงเล่นได้เหมือนกันค่ะ และแม่น้ำสายนี้นะคะ ก็ไหลค่ะไปรวมกับแม่น้ำปิงค่ะ และรู้ไหมคะว่าแม่น้ำปิงเนี่ยไหลไปบรรจบกันที่ไหนต่อ แม่น้ำเจ้าพระยาค่ะ เป็นความยิ่งใหญ่ของธรรมชาติมากจริงๆค่ะ ไม่น่าเชื่อนะคะว่าจากข้างบนเนี่ยที่อากาศยังประมาณ 30 องศาค่ะ แล้วเดินลงมาด้านล่างเนี่ยก็จะพบกับไอน้ำตกค่ะที่ปะทะเข้ากับร่าง แล้วก็รู้สึกเย็นมากเหมือนกับห้องนี้นะคะ ติดพัดลมไอน้ำเอาไว้โดยรอบเลยค่ะ ตั้งแต่แรกค่ะจากที่เราเดินมาเลยนะคะ ก็จะพบกับต้นไม้ค่ะที่เริ่มเปลี่ยนสีนะคะ ใบไม้ก็จะเปลี่ยนเป็นสีต่างๆ เหลืองแดงบ้างนะคะทำให้ที่นี่เนี่ยเข้ากับความเป็นฤดูหนาวเข้าไปอีกอ่ะตื่นเต้นเนาะ ธรรมชาติเนี่ยมันก็คือวัฏจักรที่เราเห็นอยู่มันเป็นอยู่จริงที่รับรู้ได้ คือบางคำอ่ะถ้าหากว่าเรารู้ความหมายมัน คำคำนั้นมันก็จะยิ่งมีค่ามากขึ้นมีความหมายถ้าหากว่าใครยังไม่รู้นะคะว่าลำพูนเนี่ยเขาก็มีน้ำตกดีๆเหมือนกันนะคะใบตองแนะนำค่ะที่อุทยานแห่งชาติแม่ปิงแห่งนี้เลยค่ะจริงๆแล้วเนี่ยกว่าเขาจะเกิดมาได้ขนาดนี้นะคะใช้เวลาเป็นหลายร้อยปีเลยค่ะเพราะฉะนั้นถ้าหากเวลาเราไปนะคะไม่ว่าจะเป็นที่ไหนๆค่ะที่เป็นที่ของธรรมชาตินะคะช่วยกันค่ะดูแลรักษาค่ะเพราะว่าเมื่อเวลาเราไปอีกครั้งหนึ่งเนี่ยเราจะได้รับความประทับใจกลับไปเนาะ ตอนนี้ฟ้าก็เริ่มมืดแล้วนะคะใบตองก็มีอีกสถานที่หนึ่งซึ่งอยู่ในอุทยานแห่งชาติแม่ปิงนี่แหละค่ะพระอาทิตย์เนี่ยเริ่มที่จะลับขอบฟ้าไปแล้วก็ไม่เป็นไรค่ะไม่รีบเท่าไหร่นะชิลๆเพราะว่าเรามาอยู่กับธรรมชาตินะคะเราก็ต้องดื่มด่ำ สัมผัสกับเขาให้เต็มที่หน่อย และนี่นะคะก็คือ ภายในอุทยานแห่งชาติแม่ปิงแห่งนี้นะคะเราก็ได้สัมผัสกับธรรมชาติมาตั้งแต่ตอนเช้าที่นี่นะคะสามารถชมวิวทิวทัศน์ได้ทุกๆจุดเลยค่ะไม่จำเป็นต้องเป็นจุดที่เจ้าหน้าที่บอกนะคะก็สามารถที่จะจอดรถแวะลงมาสูดไอธรรมชาติเข้าปอดกันไปเต็มๆแบบที่ใบตองแวะลงมานี่เลยค่ะใบตองว่าความงามเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ไม่สามารถที่จะวัดได้นะคะมันไม่มีตลับเมตรมาวัดความงามไม่สามารถชั่งเป็นกิโลวัดได้ว่ามันงามหรือไม่งามยังไงนะคะแล้วก็มันเป็นเรื่องของรสนิยมส่วนตัวด้วยค่ะใช้รสนิยมของคุณนะคะวัดเอาเองแล้วกันค่ะว่าสิ่งที่ใบตองเห็นอยู่ตรงหน้านี่มันงามหรือไม่งามนะคะแต่สำหรับใบตองเนี่ยมันก็งดงามมากๆแล้วค่ะจุดหมายปลายทางของใบตองอยู่ที่เดิมค่ะที่ปางอุ๋งจังหวัดแม่ฮ่องสอนค่ะแต่อย่าลืมนะคะหากชีวิตคือการเดินทางระหว่างทางสำคัญพอกับจุดหมาย Go บ๊ายบาย